ทุกคนรู้หรือไม่ว่า อาหารหน้าตาแปลกประหลาด และดูน่าหวาดเสียวนี้คืออะไร ขอแนะนำหนึ่งในวัตถุดิบที่แปลก และอาจดูน่าขนลุกที่สุดของอาหารจีน นั่นก็คือ ดวงตาหมู ใช่แล้ว ดวงตานั่นแหละ ที่จ้องมองคุณขณะที่คุณนั่งสงสัยว่ามันจะกินได้จริงหรือ เป้าหมายในตลาดแบบดั้งเดิม และตรอกอาหารตามเมืองต่างๆ ในจีน คุณจะเจอมันทั้งแบบตุ๋นกับเครื่องเทศ เสียบไม้ เสียบปิ้งย่าง หรือแม้กระทั่งใส่ในซุปฮ้อนๆที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น หลายคนบอกว่าเนื้อสัมผัสมันเป็นวุ้นเล็กน้อย และรสชาติค่อนข้างนุ่มลิ้นทำให้เป็นเมนูที่คนอยากลองซ้ำอีก แต่เหนือความแปลกแล้ว ดวงตาหมูก็เป็นแหล่งคอลลาเจนและโปรตีนที่น่าแปลกใจ ซึ่งคนที่ใส่ใจเรื่องผิวพรรณให้คุณค่ากันมาก แต่นี่ไม่ใช่อาหารที่จะเหมาะกับทุกคน ต้องมีใจกล้าและความอยากรู้อยากเห็นพอควร ถึงจะกัดลงไปในสิ่งที่เมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ยังมองคุณอยู่เลย